สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.2 วันนี้มาพบกับ KruEve อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมาตราเกอว มาตราเกอว มาตราเกอวมีตัวสะกดตัวเดียวนะคะ เป็นตัวสะกดตรงตามมาตราคือตัววอแหวน เรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เราลองมาเล่นเกมกันนิดหนึ่งดีกว่านะคะ เห็นรูปไหมคะ รูปแรก ฉันเรียกว่าอะไรคะ ช่วยกันตอบเร็ว ถูกต้องค่ะ เรียกว่าดาว ดอ อา วอ ดาว ต่อไปภาพที่สอง ผลไม้ชนิดนี้ชื่อว่าอะไรคะ มะพร้าว มออะมะ พอรออาวอพราว ไม้โทพร้าว มะพร้าว รูปที่สามค่ะ หนุ่มคู่กับคำตรงข้ามค่ะ หนุ่มคู่กับสาวนั่นเองนะคะ สออาวอสาว สังเกตตัวสะกดตัวท้ายไหมคะ เรามาดูกัน คำว่าดาว มะพร้าว สาว แมว ว่าว เป็นคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด อยู่ในมาตราเกอวนะคะ มาตราเกอว ตัววอแหวนสะกด เรามาดูกันนะคะ มาตราเกอวนะคะ ผสมทั้งเสียงสั้น เช่น หิว สออีวอสิว ไม้เอกสิว รอเอกวอเร็ว หรือผสมเสียงยาว เช่น ก้าว เหลว แนว เฉี่ยว ไข่ดาว ทีนี้เรามาฝึกอ่านมาตราเกอวกันนะคะ คอเอียวอเคียว คออคอ อเอียเอีย วออวอ คอเอียวอเคียว อ่านว่าเคียว หอ ยอ เอีย วอ เหยียว ไม้เอก เหยี่ยว อ่านว่าเหยี่ยว ต่อไปเรามาฝึกอ่านกันต่อนะคะ คำมาตราเกอว วอแหวนสะกดใช่ไหมคะ วอแหวนสะกด คำแรก นิ้ว คิ้ว ผักกาดขาว แก้วแตก ข้าวโพด เรียงแถว ส้มเปรี้ยว ทุ่งนาสีเขียว มาฝึกอ่านกันต่อนะคะ เอว เคี้ยว เดี่ยว บ่าว พราว หนาว แถว แห้ว แป๋ว เหี่ยวเฉา วิ่งเปรี้ยว มะนาว ราวผ้า ข่าวคราว เกี๊ยวน้ำ ต่อไปเรามาฝึกอ่านประโยคคำมาตราเกอวกันนะคะ ชาวนาใช้เคียว อันนี้นะคะคือเคียว เคียวนะคะ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวก็คือเวลาข้าวเนี่ยมันสุกแล้วนะคะ ชาวนาก็จะต้องเอาเคียวที่มีความคมนะคะ เป็นเหมือนใบมีดเนี่ยไปเกี่ยวนะคะ ต่อไป พ่อแจวเรือไปตลาด แจวเรือก็คือการพายเรือนั่นเองนะคะ วันนี้แม่ทอดไข่ดาว ไข่ดาว ไส้กรอก และน่องไก่ ฉันไปดูแข่งเรือยาว จบแล้วนะคะสำหรับมาตราเกอวนะคะ ก็คือมีตัวสะกดตัวเดียวคือตัววอแหวนนั่นเองนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมฝึกอ่านแล้วก็ทำใบงานด้วยนะคะ แล้วก็อ่านในแบบฝึกหัดหรือว่าหนังสือเรียนของเราด้วยนะคะ วันนี้ KruEve ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ